นายนิสิตจันทร์สมวงศ์รองโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่านายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ทำหนังสือสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนถึงเหตุผลเกี่ยวกับการปรับลดราคาจำนำข้าวตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้และเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบกระบวนการดำเนินงานในโครงการรับจำนำข้าวของโรงสีต่างๆที่เข้าร่วมโครงการเพื่อป้องกันการทุจริตและการจัดเก็บข้าวโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศรายงานผลการดำเนินงานมาที่กระทรวงมหาดไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะชี้แจงเรื่องนี้ทางรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาติดตามได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย